สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่องของเราอีกครั้ง วันนี้เรามีสิ่งที่เรียกได้ว่าสุดยอดแห่งความล้ำสมัย และอาจพูดได้ว่าเป็นยานยนต์ที่ดูเหมือนหลุดออกมาจากหนังไซไฟแต่กำลังถูกพัฒนาให้เกิดขึ้นจริงในโลกปัจจุบัน นั่นก็คือรถถังบินได้ไฮบริดแห่งอนาคตปี สองพันยี่สิบหก จากประเทศไทย คอนเซปต์ที่สร้างความฮือฮาไปทั่วโลกด้วยแนวคิดการผสานพลังทำลายล้างและความแข็งแกร่งของรถถังเข้ากับอิสระและความเร็วของการบิน เพียงแค่แรกเห็นภายนอกก็บอกเลยว่าแตกต่างจากรถถังทุกคันที่คุณเคยเห็นมาอย่างสิ้นเชิง เพราะแทนที่จะเป็นทรงเหลี่ยมหนาทึบแบบดั้งเดิม เจ้านี่กลับออกแบบมาในสไตล์แอโรไดนามิกด้วยเส้นสายที่เฉียบคมใช้วัสดุเกราะคอมโพสิตน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง ช่วยให้ทั้งคล่องตัวบนพื้นดินและเมื่อทะยานขึ้นฟ้า ตัวเกราะยังมาพร้อมระบบพรางตัวดิจิทัลที่สามารถปรับลายและสีให้เข้ากับสภาพแวดล้อมโดยรอบได้ ไม่ว่าจะเป็นป่าดิบเขียวขจี ทะเลทรายโล่งกว้าง หรือแม้แต่สภาพเมืองที่ซับซ้อน จุดที่ดึงดูดสายตาที่สุดก็คือปีกพับได้ที่ซ่อนอยู่ในลำตัวรถถัง ซึ่งสามารถกางออกอย่างเรียบเนียนเมื่อต้องการบินผสานกับโรเตอร์ยกตัวแบบ วี ที โอ แอล และเทอร์ไบน์เจ็ตทำให้สามารถขึ้นบินแนวดิ่งและเคลื่อนที่กลางอากาศได้ดั่งเครื่องบินรบรุ่นใหม่ เสริมด้วยเส้นไฟเลดปรับเปลี่ยนได้ที่ฝังอยู่ในตัวเกราะ ไม่เพียงเพื่อการสื่อสารเชิงยุทธวิธี แต่ยังช่วยสร้างภาพลักษณ์ที่น่าเกรงขามราวกับหลุดมาจากอนาคต ในด้านสมรรถนะรถถังไฮบริดบินได้นี้ก้าวข้ามข้อจำกัดของยานรบไปอีกขั้นบนพื้นดินมันทำงานเสมือนรถถังหลักยุคใหม่ที่ใช้ระบบขับเคลื่อนไฮบริด ผสานเครื่องยนต์เทอร์โบดีเซลกำลังสูงกับแบตเตอรี่ลิเธียมซิลิคอนรุ่นใหม่ ให้กำลังรวมกว่า หนึ่งพันแปดร้อย แรงม้าทำให้สามารถเคลื่อนที่ผ่านภูมิประเทศที่ยากลำบาก ไม่ว่าจะเป็นบึงโคลนภูเขาหินหรือทะเลทรายได้ด้วยความเร็วสูงสุดถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับยานเกราะหนักกว่า สี่สิบ ตันนอกจากนี้ยังสามารถสลับไปโหมดไฟฟ้าล้วนเพื่อการปฏิบัติการแบบเงียบ ลดเสียงรบกวนและรังสีความร้อนเพื่อพรางตัวได้อย่างยอดเยี่ยม แต่เมื่อทะยานขึ้นฟ้าความสามารถก็ยิ่งน่าทึ่งระบบขึ้นบินแนวดิ่งทำให้ไม่ต้องใช้รันเวย์ แค่กางปีกพร้อมเทอร์ไบน์บูสเตอร์คู่ยกตัว ก็สามารถลอยขึ้นฟ้าได้อย่างง่ายดายความเร็วสูงสุดกลางอากาศอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และบินได้สูงถึง หนึ่งหมื่น ฟุต จึงสามารถข้ามภูเขาแม่น้ำหรือพื้นที่ศัตรูได้ในเวลาเพียงไม่กี่นาที สิ่งที่น่าประทับใจคือยังคงอาวุธหลักที่ทรงพลังอย่างปืนใหญ่สมูทบอลขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ซึ่งใช้กระสุนอัจฉริยะปรับวิถีกลางอากาศได้ พร้อมกระสุนเจาะเกราะและทำลายที่มั่นเสริม อีกทั้งมีแท่นยิงมิสไซล์แบบโมดูลาร์ด้านข้างที่ทำงานร่วมกับโดรนชี้เป้า รวมถึงระบบอาวุธพลังงานกำกับที่ใช้เลเซอร์สกัดกั้นขีปนาวุธหรือกระสุนที่พุ่งเข้ามา ระบบทั้งหมดนี้ถูกควบคุมด้วย เอ ไอ ที่ช่วยคำนวณและล็อกเป้าหมายหอลายจุดพร้อมกัน เพิ่มประสิทธิภาพการรบและลดความผิดพลาดของมนุษย์ในสถานการณ์กดดันสูง เมื่อเข้าสู่ภายในห้องโดยสารความล้ำสมัยก็ยังคงสร้างความตื่นตะลึง ภายในไม่ได้แคบและอึดอัดเหมือนรถถังทั่วไป แต่กลับได้รับแรงบันดาลใจจากห้องนักบินเครื่องบินสมัยใหม่ ลูกเรือสามนายประกอบด้วยผู้บังคับบัญชานักบิน เจ้าหน้าที่ระบบอาวุธและวิศวกรยุทธวิธีแต่ละตำแหน่งจะนั่งในแคปซูลที่มีระบบซับแรงกระแทกและยืนยันตัวตนด้วยไบโอเมตริก ที่นั่งยังสามารถปรับตามสรีระเพื่อความสบายระหว่างภารกิจยาวนาน แผงควบคุมทั้งหมดเป็นแบบดิจิทัลพร้อมจอ เอช ยู ดี แบบพาโนรามาและจอภาพโฮโลแกรมรองรับการสั่งงานด้วยเสียงและท่าทาง เอ ไอ ภายในคอยประมวลผลข้อมูลเชิงยุทธวิธีแบบเรียลไทม์ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งศัตรูการวิเคราะห์ภูมิประเทศหรือการคาดการณ์เส้นทางเคลื่อนไหวทั้งบนบกและในอากาศ ระบบไฟส่องสว่างภายในยังเปลี่ยนสีได้อัตโนมัติตามสถานการณ์ เช่นโหมดลอบเร้นใช้ไฟสีแดงอ่อนโหมดสู้รบใช้ไฟสีน้ำเงินเข้มและโหมดปกติใช้ไฟสีขาวสดใสระบบอากาศและยังชีพภายในช่วยให้ลูกเรือสามารถปฏิบัติการต่อเนื่องได้ถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงโดยไม่ต้องเติมเสบียง จุดขายที่ไม่เหมือนใครของรถถังคันนี้ชัดเจนมาก อย่างแรกคือความสามารถแบบสองรูปแบบ ทั้งการเป็นรถถังภาคพื้นและยานรบทางอากาศในคันเดียว ลดภาระด้านโลจิสติกที่ต้องใช้รถและเครื่องบินหลายประเภท อย่างที่สองคือระบบขับเคลื่อนไฮบริดที่ประหยัด ลดการพึ่งพาน้ำมันและยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากกว่ายานรบทั่วไป อย่างที่สามคือเกราะโมดูลาร์และการพรางตัวที่ปรับเปลี่ยนได้ทำให้พร้อมรับมือภัยคุกคามหลากหลายสถานการณ์ อย่างที่สี่คือการบูรณาการ เอ ไอ และโดรนเข้ากับระบบอาวุธทำให้มันทำหน้าที่เป็นศูนย์บัญชาการเคลื่อนที่ขนาดย่อม ควบคุมและประสานงานกับยานพาหนะหรือโดรนอื่นได้แบบเรียลไทม์ และสุดท้ายคือผลทางจิตวิทยาที่มหาศาล แค่ภาพรถถังหนักคันหนึ่งทะยานขึ้นฟ้าก็เพียงพอที่จะสร้างความหวาดกลัวแก่ศัตรู และสร้างขวัญกำลังใจแก่ฝ่ายเดียวกันอย่างมหาศาล สำหรับราคาเนื่องจากยังเป็นคอนเซปต์และไม่ได้ผลิตจริง จึงมีเพียงการคาดการณ์นักวิเคราะห์ทางทหารประเมินว่าแต่ละคันอาจมีราคาประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งแม้จะดูสูงแต่เมื่อเปรียบเทียบกับเครื่องบินขับไล่สมัยใหม่ที่มีราคามากกว่า แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์หรือรถถังหลักทั่วไปที่ราคาราว สิบถึงสิบห้า ล้านดอลลาร์ก็ถือว่าคุ้มค่าเพราะยานคันเดียวสามารถทดแทนยานหลายประเภทได้ในระยะยาว สรุปแล้วรถถังไฮบริดบินได้แห่งอนาคตปี สองพันยี่สิบหก จากประเทศไทยไม่ใช่แค่ยานรบธรรมดาแต่เป็นวิสัยทัศน์ใหม่ของสงครามยุคหน้า การผสานพลังของรถถังและความคล่องแคล่วของอากาศยานในคันเดียว สะท้อนถึงการก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของเทคโนโลยีป้องกันประเทศ ที่ทั้งทรงพลังทันสมัยและยังคิดถึงสิ่งแวดล้อมในเวลาเดียวกัน แม้จะยังไม่ชัดเจนว่าจะถูกผลิตจำนวนมากหรือไม่แต่แค่คอนเซปต์ก็ทำให้โลกทั้งใบหันมาจับตาประเทศไทยในฐานะผู้นำด้านนวัตกรรมการทหารแห่งอนาคตแล้ว และนี่อาจเป็นเพียงก้าวแรกขององค์การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในหน้าประวัติศาสตร์การรบ และทั้งหมดนี้ก็คือรีวิวเต็มของเราสำหรับวันนี้ หากคุณคิดอย่างไรกับรถถังบินได้แห่งอนาคตนี้ อย่าลืมคอมเมนต์บอกเราด้านล่าง กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวล้ำอนาคตที่จะพาคุณไปเห็นเทคโนโลยีที่กำลังจะเปลี่ยนโลกในวันพรุ่งนี้